ครับ สำบายดีพี่น้องนะครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับ ทุกๆ ท่านนะครับผม มื้อนี้พี่น้องนะครับ พ่อใหญ่จ้วดสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ วิธีป้องกันหนูนะครับ ป้องกันหนูกัดข้าวเด้อนะครับ กัดสอบข้าวนะครับ ที่พี่น้องเมี้ยนสอบข้าวไว้นะครับ เก็บสอบข้าวไว้นะครับ ทำอย่างไรนะครับ หนูถึงจะไม่กัดกระสอบข้าวนะครับ พี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนนะครับ ในการทำนะครับผม บ่ยากเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับขวดครับ นี่ครับขวดนะครับ นี่ครับ ขวดอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง ว่าแต่เป็นขวดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เอาฟางนะครับ ฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวนะครับ ยัดเข้าในขวดนะครับ นี่ครับ ฟางข้าวนะครับผม นี่ครับ พี่น้องมีปัญหานะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องเก็บข้าวไว้นะครับ พี่น้องต้องเจอปัญหานะครับ หนูกัดสอบข้าวนะครับ ง่ายๆ นะครับผม สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ วิธีป้องกันหนูนะครับ บ่กัดสอบข้าวครับผม นี่ครับ ขวดนะครับ เอาฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวนะครับ ยัดเข้านะครับ ในฮูนะครับ ยัดเข้านะครับ ยัดเข้าแล้วนะครับผม มันเต็มเลยพี่น้องเด้อนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ นี่ครับ น้ำส้มสายชูพี่น้อง นี่ครับ น้ำส้มสายชูเฮานี่แหละครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับเด้อ นะครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับ นี่ครับ เขย่าครับผม นี่ครับ เขย่าให้เข้ากันนะครับ วิธีใส่ครับพี่น้อง วิธีใส่ครับ นี่ครับ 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 ขวดต่อไปครับผม วิธีใส่ครับผม เฮ็ดคือเก่าครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ ไม่ต้องใส่มากนะครับผม นี่ครับ ใส่พอประมาณนะครับ นี่ครับ แล้วก็เขย่าครับผม เขย่านะครับ เขย่านะครับผม นี่ครับ นี่สอบข้าวพี่น้อง นี่สอบข้าวพี่น้อง นี่ครับ ยัดเข้าเลยครับนี่ นี่ครับ พี่น้อง เฮ็ดเบิ่งนะครับผม ขวดต่อไปครับ พี่น้องเก็บข้าวไว้นะครับ มีปัญหานะครับ หนูนี่ผมเชื่อว่า ปัญหานี่มีทุกคนนะครับ หนูกัดสอบข้าวนะครับ นี่ครับ เฮาเฮ็ดตามไว้ตามหลืบนะครับ ตามหลืบสอบข้าวเฮานั่นแหละนะครับ นี่ครับ ผมกล้าท้าเลยครับว่ารับประกันได้ครับ รับประกันนะครับ หายขาดแท้แน่นอนนะครับผม พ่อใหญ่จ้วดลองมาแล้วครับ ปีกายนี่ครับ ปีที่ผ่านมานะครับ พ่อใหญ่จ้วดเก็บไว้นะครับ 300 กว่าสอบนะครับ ปัญหาหนูกินนี่แทบจะไม่มีนะครับ หนูกัดสอบข้าวนะครับผม นี่ครับ เขย่าเขย่านะครับผม นี่ครับ ไว้ตามหลืบตามแกนะครับ ที่พี่น้องว่าหนูมันกัดดีๆ นั่นแหละครับ กัดสอบข้าวเฮานั่นแหละนะครับผม นี่ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่จ้วดนะครับ มาบอกพี่บอกน้องนะครับ ผู้ที่มีปัญหานะครับ ในการหนูกัดข้าวนะครับ รับประกันครับ เห็นผล 100% นะครับผม นี่ครับ ง่ายๆ นะครับ ฟางข้าวเฮานะครับ ใส่ในขวด อิหยังก็แล้วแต่นะครับ ว่าจะเป็นขวดนะครับ น้ำส้มเราก็ใส่พอประมาณนะครับผม บ่ต้องใส่หลาย นี่ครับ เขย่านะครับ เขย่านะครับ นี่ครับ เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปัญหานะครับ ท่านมีปัญหาอันหนูกัดสอบข้าวครับผม นี่จ้วดกันเล็กๆ น้อยๆ ครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ สอบใหม่ๆ นะครับ ซั่วพี่น้องสิฮอดยามขายนะครับ หนูกัดขาดเบิดนะครับ พี่น้องเฮ็ดเบิ่งครับผม ปัญหานะครับ สิเบิดไปนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆ นะครับผม เข้าใจครับ บ่ต้องปิดฝาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องปิดฝานะครับ คลิปนี้จะจวดๆ ครับผม